นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีรถไฟหัวหินค่ะ วันที่ 14 มิถุนายน 2567 นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีรถไฟหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายสุรพงษ์ ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายอวิรุทธ์ ทองเนตร รองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยได้รับฟังแนวทางการพัฒนารถไฟทางคู่สายใต้ กับของดีวิถีริมราง ส่งเสริมการท่องเที่ยว พร้อมชิมอาหารพื้นถิ่นอัตลักษณ์ประจำสถานีต่างๆ เช่น ห่อหมกทะเลย่าง ตะโก้เสวย สถานีหัวหิน ข้าวกระทงหนองปลาดุก สถานีชุมทางหนองปลาดุก ก่อนเยี่ยมชมขบวนรถ SRT Royal Blossom ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับมอบขบวนรถโดยสารชนิดนั่งปรับอากาศฮามานะสุ จากบริษัทฮอกไกโดไรเวย์คอมพานี ประเทศญี่ปุ่นจำนวน 10 คัน ซึ่งได้ดำเนินการปรับปรุงตู้โดยสารชุดแรกจำนวน 5 คัน ภายใต้ชื่อ SRT Royal Blossom เพื่อช่วยเสริมศักยภาพในการเดินทางและการท่องเที่ยวในประเทศ และพบปะพูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถ่ายรูปที่สถานีรถไฟหัวหิน สถานีรถไฟหัวหินเป็นสถานีที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศไทย มีพลับพลาจัตุรมุขเป็นเอกลักษณ์ของสถานี ซึ่งถูกสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 อาคารหลังแรกของสถานีรถไฟหัวหิน ถูกสร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2454 ต่อมาในปี พ.ศ. 2469 ได้ปรับปรุงสร้างอาคารขึ้นมาใหม่ ซึ่งอาคารหลังนี้มีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบครึ่งตึกครึ่งไม้ โดยได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมวิกตอเรีย โดยอาคารตกแต่งด้วยสีครีม ตัดด้วยสีแดงเข้ม มีลวดลายประดับอย่างสวยงาม มีหอสัญญาณประแจกล สะท้อนถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนับ 100 ปี แม้ปัจจุบันจะมีการเปิดใช้สถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ เพื่อรองรับโครงการรถไฟทางคู่ แต่อาคารสถานีรถไฟหัวหินแห่งเดิม ยังคงได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีจากการรถไฟแห่งประเทศไทย และมีแผนการปรับปรุงอาคารสถานีและพลับพลาจัตุรมุข เพื่อให้เป็นพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ช่วยส่งเสริมอัตลักษณ์การท่องเที่ยวเมืองหัวหิน